ประกาศข่าวร้ายครั้งใหญ่ ต้องบอกว่าล่าสุด สุนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งดังนั้น ก็ได้ประกาศข่าวร้ายครั้งใหญ่ ในชีวิตลูกผู้หญิงหลังพี่สาวร่วมสายเลือดได้เสียชีวิตลง เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับสุนารีราชสีมา ที่เป็นนักร้อง และราชินีเพลงลูกทุ่งไทย จากเมืองย่าโมและมีเสียงหนา เป็นเอกลักษณ์มักหาคนเลียนแบบได้ยากนอกจากนี้แล้วสุนารีสามารถร้องเพลงโดยสื่ออารมณ์ผ่านเสียงร้องออกมาได้เป็นอย่างดีมีไวเบรโตหรือลูกคอที่หาตัวจับยาก ต้องบอกว่าล่าสุดสุนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งดังนั้น ก็ได้ประกาศข่าวร้ายครั้งใหญ่ ในชีวิตลูกผู้หญิงหลังพี่สาวร่วมสายเลือดได้เสียชีวิตลง โดยเธอนั้นได้ประกาศแจ้งข่าวร้ายเช้าวันนี้หลังพี่สาวเสียชีวิตว่า ถึงเวลากลับสวรรค์แล้วเนาะพี่ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอด จริงๆ พี่ต้องมีอายุยืนยาวมากกว่านี้ แต่พี่ต้องทำงานหนัก เพื่อดูแลน้องๆสิบกว่าคนเกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะรักพี่เทียมเสมอ และเธอนั้นก็ได้โพสต์อีกครั้งว่า It was the worst time of my life. I just lost my beloved husband although they weren't separated by death. It was like the in the past. Now that I lost my little sister, I will never be able to get it back. Rest in peace, my dear sister. I love you forever. เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นานถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุดฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะทำไมโชคชะตาใจร้ายกันฉันจังเลย ท่ามกลางชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงอย่างบุ๋มปนัดดา เปิ้ลภารดีที่เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างมากมายสุดท้ายทีมข่าวบันเทิงไทยนิวขอแสดงความเสียใจกับคุณสุนารีและครอบครัวด้วยนะคะ